โอเคอีฟพูดตามพี่หน่อย มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ action
มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ
เอาอีกทีหนึ่งดังๆหน่อย action มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ
ออกกำลังกายด้วยกันนะคะ
โอเค
น้องบอกว่าชอบให้ทำอะไรที่ไม่อยากทำตลอดเลยอะไรเงี้ยน้องไม่ค่อยพูดไงครับผมก็เลยลองให้น้องพูดดูนะครับ ทุกคนจะได้ฟังเสียงบ้างเดี๋ยวจะเลือกท่าง่ายๆแล้วกันนะครับเอามาสัก สามสี่ ท่านะครับท่าไหนยากๆอันตรายเดี๋ยวผมจะไม่สอนละกัน นะครับเอาท่าแรกๆก่อนนะครับท่าแบบนี้เราจะฝึกกล้ามเนื้อ core muscle นะครับแกนกลางนะครับ ข้อมือหัวไหล่ต้องขนานกัน อันนี้ยังไม่ค่อยขนาน แล้วก็งอเข่านะครับ สังเกตระยะมือจับไหมกว้างนิดนึงเห็นไหมเพราะฉะนั้นขาก็ระยะกว้างเหมือนกันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าย่อค้างไว้นิ่งๆ นะครับสามสิบวิสี่สิบห้าวิหนึ่งนาทีได้หมดนะครับลองฝึกแบบนี้สักสามเซตดูนะครับแต่ส่วนจริงๆผมจะให้น้องเล่นแบบเคลื่อนไหวเป็น dynamic นะครับอันนี้น้องเล่นแบบ static ถูกไหมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนเพราะว่าน้องทำไม่ได้ทำแบบนี้นะครับเข่าชิดศอกและเหยียดกลับมาช้าๆเนี่ยเกร็งนิ่งๆเลย นะครับแบบไม่มีแรงกระแทกแต่มันก็เมื่อยหมดนะฮะทั้งตัวเลยทั้งท้องทั้งไหล่แล้วก็หลังแล้วก็ขานะลองฝึกดูนะครับเล่นเป็นเวลาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางไหนบางท่าที่ลูกค้าทำไม่ได้เดี๋ยวผมก็ต้องคัดกรองดีๆนิดนึงเพราะฉะนั้นจะปล่อยทุกคลิปไม่ได้ละนะครับอันนี้ให้ดูก่อนท่านี้พอทำได้อยู่ไม่ยากและไม่ง่ายผู้หญิงจะมีปัญหาเรื่องข้อมือ นะครับอันนี้เปลี่ยนเป็น full plank ละแล้วก็มา jack plank นะครับท่านี้ก็ได้เหมือนกันแต่จริงๆ jack plank เนี่ยผมจะไม่ให้น้องงอเข่า คือจะให้ล็อกตัวตรงๆแล้วก็ขยับแค่ขาแค่นี้นะครับงอเข่าให้น้อยเราจะเน้นข้อต่อสะโพกแล้วก็ท้องหลังนะครับฝึกกล้ามเนื้อพวกแกนกลางต่างๆแต่ว่าน้องจะก้นโด่งแบบนี้นะครับเวลาทำทีไรก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเน้นไปทางการ cardio แล้วก็ burn ไขมันก็ได้นะครับเล่นไม่ให้บาดเจ็บก็พอนะครับเราจะทำประมาณสามสิบวินะครับมันหัวไหล่ไม่ค่อยตรงนิดนึงเวลาเล่นเรื่อยๆเราชอบลักไก่เราจะเทน้ำหนักไปข้างหลัง นะครับเวลาถ่ายลูกค้าให้ดูเนี่ยจะได้ดูว่าคนทั่วไปเล่นยังไงนะครับมีท่าไหนถูกบ้างไม่ถูกบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะทำได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขามีความตั้งใจเห็นไหมเนี่ยเผลอแป๊บนึงก้นโด่งเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับก้นจะโด่งนิดนึงนะครับซึ่งไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะทำแล้วก็ไม่โดนตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นท่า flutter kick นะครับจะฝึกหน้าท้องนะครับท้องล่างท้องบนยกศีรษะยกขาจริงๆจะให้เหยียดขาตรงๆแต่น้องเหยียดแล้วก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขาตรงมันก็จะหนัก ท้องก็จะลดน้ำหนักเยอะคานมันจะยาวขึ้นเพราะฉะนั้นน้องก็จะทำท่าที่เราพอทำได้ขางองอเห็นไหมเกร็งคางไม่ไหวละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูท่าที่ถูกนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะมันก็โดนเหมือนกันแต่แค่มันอาจจะโดนไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ นะครับจริงๆต้องฝึกเล่นท้องนะครับช้าๆเวลาเล่นท้องเนี่ยเราไม่ต้องเคลื่อนไหวเร็วมากนะครับยกขาไม่ต้องสูงก็ได้ยิ่งยกสูงยิ่งง่ายพอขามันขนานสะโพกมันก็จะง่ายนะครับพอขาต่ำๆแบบนี้ก็จะยากอันนี้ flutter kick เห็นไหม เนี่ยแต่แต่กี่คนที่จะเกร็งขาได้แบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับเริ่มต้นมันอาจจะยากนิดนึงเราก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็ค่อยๆฝึกไปน้องชอบงอขาแบบนี้เห็นไหมฮะอ่าผมก็พยายามทำให้ดูนะครับหวังว่าลองค่อยๆฝึกดูนะครับสักสองเซตสามเซต นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีบางท่าที่น้องทำไม่ค่อยถูกเหมือนกัน เพราะว่าจะมีปัญหาในเรื่องของ control กล้ามเนื้อขาได้ไม่ค่อยดี ปลายเท้าเนี่ยชอบหุบเข้า เวลาเดินเนี่ย นิ้วโป้งจะหันเข้าตัวตลอดทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นจะเวลาเล่น leg lunge หรือจะเล่น burpee ก็ยังมีการ control ขาไม่ค่อยได้นิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆฝึกไปนะครับ อันนี้เป็นท่า burpee ธรรมดาผมให้เล่นประมาณ สิบ ครั้ง จริงๆ น้องสามารถทำได้ ยี่สิบ เลยนะ ถือว่าเป็นคนที่แข็งแรง แล้วก็ยังพัฒนาแล้วก็แข็งแรงได้อีกนะครับ จริงๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็อันไหนถ้าผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวจะตั้งใจทำคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ